โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาติของ Facebook นะครับ หรือว่าใครต้องการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ของ Facebook นะครับ แบบง่ายๆนะ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ search คำว่า LIKE-KM นะครับ ก็เจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ ให้เราไปที่สมัครสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะคือผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็เลือกตามที่บอกเลยนะตรงนี้นี่นะครับ นี่แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ นี่นะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ครับ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการนะครับ จะมี Face IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ ผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ LIKE-KM ของ Facebook ครับตัวนี้ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะ จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ถูกใจโพส 48 บาทต่อ 1,000 ไลค์นะครับ กดเลือกเข้าไปเลย ในส่วนของคำอธิบายก็ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ ลิงก์นะครับ วิธีเอาลิงก์ให้เราไปที่หน้า Facebook ของเองได้เลยนะ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ Facebook นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์นะครับผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ก่อนที่เราจะปั๊มนะครับ ให้เราเปิดโพสต์เราเป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะ หลังจากเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดตรงเวลานะ แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับ ให้ทุกคนก๊อปมาได้เลยนะครับ นี่นะ ก็เอามาวางส่วนของลิงก์ครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็เลือกปริมาณต้องการปั๊มนะ ผมจะ test สัก100 ไลค์นะครับ ก็ 4.8 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากครับตัวนี้ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้นะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส 8545 นะ วิธีเช็คสถานะนะครับ ให้เราไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ครหัสตรงนี้จะมีบอกอยู่นะ 8545 นี่นะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ทุกคนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ไม่มีเครดิตนะครับ ให้เราไปที่เติมเงินได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถมาเช็คได้ที่นี่นะครับ ก็จะมีบริการ rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ ในส่วนของการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่าน หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ หรือว่าตั๋วนะ ก็สามารถแจ้งแต่เงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูว่ายอดขึ้นไหมนะตอนนี้ก็ยอดยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะครับ ก็ยอดไลค์ที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ เราปั๊มไป 100 นะครับ ก็แถมมาต้อง 30 เลยนะครับ ถือว่าแถมเยอะมากนะตัวนี้ นี่นะครับ ยอดไลค์ของต่างชาตินะ ราคาถูกๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์แบบนี้นะ แบบง่ายๆ ราคาไม่แพงนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เกมใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวกันสวัสดีครับ